พาแม่เที่ยว EP นี้นะคะ เราปักหมุดกันที่จังหวัดน่าน จังหวัดที่หลายๆ คนตั้งใจจะไปในช่วงหน้าหนาว เราทำการสำรวจเส้นทางให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเข้าจังหวัดน่านและเป้าหมายของเราก็จะผ่านบ่อเกลือ เข้าสู่หมู่บ้านสะปัน เป็นทริป 4 วัน 3 คืนค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดน่าน ว้าว ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็หลาย ๆ คนอยากจะมาน่านเนอะเราทำการจองการล่วงหน้าประมาณ 20 วันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยไม่ใช่แค่ไปสิ้นสุดที่จังหวัดน่าน เพราะว่าเราจะขึ้นไปที่สะปันนะคะ บ่อเกลือ แล้วก็ ไปที่ดอยสกาด ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วิถีชุมชน แล้วก็โฮมสเตย์เขาเนี่ยงดงามแค่ไหนในทริปนี้ไปดูกันนะคะ เรามากันกี่คนคะ แนะนำตัวกันหน่อย ระหว่างแนะนำตัวมีคุณย่า นะคะกล้องหันไปคุณย่านี่
คุณย่าหันหน้ามาหน่อยค่ะ
84 ปียังเที่ยวได้นะคะเพราะนั้น
เพื่อนซีคุณยาค่ะ
ใช่เพื่อนซีคุณสรัญญาคุณกิติร้อยนอกจากจะไปทดสอบกันที่ แม่ฮ่องสอนมาแล้วเนอะรอบของเดือนที่แล้ว แต่ว่าเดือนนี้ค่ะเรามากันที่จังหวัดน่านเพื่อให้รู้กันไปเลยว่าดอยที่เขาชื่อว่าดอยภูคาใช่ไหมแล้วก็ถนนลอยฟ้า ถ้าสมมุติว่ามาพิชิตตรงเนี้ยเส้นทางเป็นยังไงสถานที่ท่องเที่ยวยังไงเราจะอธิบายโดยความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกันทีเดียวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเจอกันค่ะ เราถึงกันแล้วที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดน่านนะคะ ประจำจังหวัดน่านที่นี่มีจุดไฮไลท์ก็คือว่าเป็นงาช้างสีอะไรคะ
สีดำค่ะ
โอเค แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมานะคะ ก็ต้องไม่ตรงกับวันจันทร์อังคารนะคะ วันนี้ปิดเดี๋ยวขากลับลงมาจากน่านเดี๋ยวเราจะแวะอีกทีนึง ส่วนอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะคะ แต่ตอนนี้ให้ชมตรงนี้กันไปก่อนนี่
อ่ะ 2 3 4 กระโดดไม่ได้
จังหวัดน่านเนี่ยมาค้นพบแล้วนะคะ แหล่งในการความหวานและก็ความหอมของส้มสีทองจังหวัดน่าน แล้วก็สายน้ำผึ้งจังหวัดน่านนะคะ คุณย่าถุงอะไรคะ
ค่ะ
ถุงละ100ค่ะ คุณย่าไปลดราคาเขาซะแล้ว
กิโลละ 50ค่ะ
ถุงหนึ่ง2 กิโลค่ะ คุณย่า
เดี๋ยวจะแถมให้แล้วกันเนี่ยตรงนี้เอามะ แถมให้ย่าจ้ะ
สังเกตความเก๋ไก๋ของส้มที่นี่ก็คือจะมีกลีบดอกลีลาวดีที่
ทำท่าเฉยๆ
หน้าพิพิธภัณฑ์ นะคะที่ภาพนี้ชื่อปู่ม่านย่าม่านนะคะ กี่ปีแล้วคะ 200 ปี โอ้ เรามีพายกระซิบอยู่ว่า 200 ปี ภาพนี้ดังระดับบรรลือโลกเลยใช่ไหมคะ สังเกตคือตรงเนี้ย มีหลายคู่อ่ะ ไม่ได้แค่ปู่ม่านย่าม่าน มีหลายคู่ที่เขากระซิบกันอยู่อ่ะ
ของภาพวาดของหนานบัวผันนะครับ ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่วาด ให้กับวัดหนองบัว ชุมชนไทยลื้อท่าวังผา นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นวิถีของคนน่านในอดีต ก็เป็นภาพที่ นักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาจังหวัดน่าน จะต้องมาบันทึกภาพร่วมสักครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของภาพอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น ประวัติศาสตร์ เป็นความเป็นอยู่ของคนน่านในอดีต แล้วก็เป็นเทวดา รอบๆเนี่ยครับ ก็อายุมากกว่า 200 ปี ครับมากกว่า 200 ปี เป็นวัดที่ นักท่องเที่ยวท่านใดที่มาเยือนจังหวัดน่าน นะครับ ก็จะต้อง มาบันทึกภาพนะครับด้วยสักครั้งหนึ่ง
เคยได้ยินไก่ฟ้าพญาลอ
จะบูรณะใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็ดอกจะโต
ไก่ฟ้าพญา
นี่มัน
เพชรน้ำบุตร
ลอ
ธรรมชาติ
นี่อยู่นี่เต็มเลย
โอ้โห
สองสามไก่นะ
นี่กำลัง
มีไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมีย มีลูกไก่นี่ตัวเล็ก
ครับ อัน นี้ดูยังไงไก่ตัวผู้ตัวเมีย
นี่ไงตัวผู้หางจะยาวกว่า
เหรอครับ
ตัวเมียหางสั้น
ใช่เหรอเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้
และนี่ลูก
นี่ไงนี่ไงนี่ลูกมัน
ฮะเขามาเป็นครอบครัว
ไม่
เอสนี่มีสามตัวเลย
อันนี้เป็นกลุ่ม
อันนี้เป็นกลุ่มเลยมีพาเพื่อนบ้านมา
นี่ ตัวผู้ตัวเมียนี่ตำแย
นี่ตัวผู้
นี่ตัวผู้ตัวเมียนี่ลูกมัน
อ๋อเหรอ
เพชรน้ำบุตรพุทธ
อันนี้อะไรนะคะ ใบไม้สีทอง
ใบไม้สีทอง
เฮ้ย
หรือย่านดาโอไอ้นี่เป็นฝัก
คันไหมคะ คันไหมคะ
ฮะ
ไม่คัน เฮ้ย ฝักอะไรอ่ะ
ไม่คาน
เหมือนกำมะหยี่
เป็นกำมะหยี่
เออ นี่ไง
เฮ้ย
สีนี้เป็นกำมะหยี่ทั้งสิ้น
มดดมนี่สิใช่แล้ว
เฮ้ยแข็งๆ แล้วก็เป็นนิ่มๆเฮ้ย
นี่ก็กำมะหยี่ครับใบก็กำมะหยี่ครับ
ของแปลกแล้ว
มด มดใช่แล้วเพชรน้ำมูกเธอดม
แถวบ้านไม่มี
ดมซะ
ฮะ เพชรน้ำบุตร
ดมซะเอาดมซะ เห็นไหม
ขอบพระคุณคุ้มเจ้าหลวงจังหวัดน่านที่เปิดโอกาสให้พาแม่เที่ยวได้เข้าไปถ่ายทำค่ะ
ขาว
ถ้าหน้าหนาวเนี่ย มันจะไปออก เช้าสีขาว
สีขาวออกเช้า
แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเย็นๆ
จะบาน
เนี่ยหัวค่ำเนี่ยจะขาวบาน หัวค่ำครับ
กันที่ร้านปุ้ม3ร้านที่มีเมนูยอดฮิตเขาเรียกว่ามัสมั่นไก่ฟุตตี้นะคะ ที่ชนะเลิศเชฟไทยสู่ครัวโลก ที่รายการครัวคุณหรีดอะค่ะได้การันตีแล้วถึงความอร่อยของที่นี่ถ้ามาน่านนะคะ อย่าลืมร้านนี้อยู่ในเมือง ชื่อร้านปุ้ม3ค่ะอเมริกาเลยใช่ค่ะ
ครัวคุณหลีดใช่ไหมคะ
ที่ช่อง3ออกรายการทุกรายการมาแล้วนะคะ ชนะระดับประเทศไปสู่อเมริกาค่ะนำเมนูอาหารไทยไป เพราะว่าที่ร้านปุ้ม3นี้นะคะ จะขายตั้งแต่ 5:30 ถึงช่วงกลางให้แวะมา
คือ
เพราะว่าขอยอมรับว่าเมนูที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะ มื้อเย็นที่เราใช้พลังงานในการเที่ยวและการเดินทางมาอย่างเยอะนะวันนี้
จะมากินที่นี่
ที่ร้านกุ้งสามค่ะ ไก่คั่วเค็มนะคะ ก็จะมีลักษณะ พิเศษคือมาทั้งชิ้นใหญ่น้ำลายแตกอะน่ากิน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเมนูในฝันที่พยายามหัดทำแล้วแต่ก็ทำยังไงไม่เหมือนนะคะ ก็คือหมูนึ่งปลาเค็มสูตรอร่อย ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่โค้งหมายเลข 3 แล้วนะคะ สังเกตตรงนี้ผู้คนพลุกพล่านมากทีเดียวเพราะว่าเป็นจุดเช็คอินที่ใครๆมาน่านเนี่ยต้องมา เราเห็นเลข 3 อยู่ตรงไหนพี่ยายลองชี้สิ เหมือนไหม เลข 3 จริงๆเลยอ่ะ ถนนเลข 3 เย่หน่อย เพื่อนๆนะคะที่กำลังจะเดินทางมานะคะ ไม่ยากเลยขับรถนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เรื่องโค้งเรื่องอะไรไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวและถนนก็ไม่ลื่นด้วยค่ะ ก็เชิญนะคะ หน้ามาเนี่ยน่าจะเสร็จแล้ว ทำเป็นเขียวๆให้แบบเป็นที่จอดรถ
นั้นเมื่อเข้าโค้งมาเรื่อยๆ เราจะเจอจุดชมวิวโค้งหมายเลข 0 ค่ะ
คือโค้งหมายเลข0นะคะ คือจะเห็นวิว
ว้า ว
มุมวาย แนะนำว่าเวลาถ่ายรูปให้ใช้กล้องที่มีมุมวายนะคะ
อ๋อ มุมวาย
ข้างบนนะคะ แล้วก็จะได้เก็บมุมทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม
โค้งของเลข0 ถูกต้องค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ บันไดเราไม่รู้โอเค
ค่ะแล้วทางร้านตรงเนี้ยเขาก็มีบริการ ที่ถ่ายรูปให้กับ
อ๋อ ตรงนี้อ๋อเหรอคะ
ตากล้องด้วยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
คือร้าน จะมี recommend ว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมาก ถูกมาก
ถูกมาก
ถูกมาก อร่อยมากให้เยอะมาก
โอ้
คือห้ามพลาดถ้ามาที่
ห้ามพลาด
จุดถ่ายหมายเลข0แล้วไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ ถือว่ามาไม่ถึงแน่นอน
เขาเรียกอะไรนะคะเนี่ย อะไรเรื่อง ถนน
ตำแหน่งนี้นะคะ จะมีบันไดสามารถนำกล้องขึ้นไปถ่าย เพื่อให้เห็นวิวทั้งหมดได้ด้วยค่ะ
เพื่อนๆคะเราอยู่กันที่โค้งหมายเลข0 0จริงๆเลยกลมๆ มาที่นี่ต้องแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำนะคะวิวดีมากเลยค่ะ
ที่ขุนเขา ทะเลหมอก
ในการเดินทางของทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาหนึ่งเดียวในโลก ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเป้าหมายของหลายๆคนที่จะได้เห็นด้วยตาสักครั้ง สำหรับบ่อเกลือที่มีอายุกว่า 800 ปี หนึ่งเดียวในโลกต้องที่น่านแห่งนี้ค่ะ
ที่แห่งนี้เมื่อก่อนน่านเขาปกครองเป็นอิสระเนาะ ก็จะมีกษัตริย์จากหลาย ๆ ที่อะค่ะ มาเพื่อที่จะมาแย่งชิงเกลือที่นี่กัน ค่ะ ขอชมหน่อยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณป้า
จ้า
ถุงเท่าไหร่คะเกลือ
อะไรค่ะเกลือ25 บาทจ้า
อ๋อ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา
ดอกเกลือก็มีข้าวเหนียวดำก็มีงาขี้ม้อนก็มี
ดอกเกลือเวลากินทำไงอะคะ
ทำกับข้าวมันจะอร่อยไม่เค็มจัด
ใส่กี่ดอกคะ
ดอกเกลือ
ใส่กี่ดอก
แล้วแต่ถ้าของ จะมากหรือจะน้อยถ้าแต่กับข้าวของเรา
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ100จ้ะถ้าเล็ก50 บาท
เป็นเกลือสินเธาว์นะคะ รสชาติจะอ่อนๆกว่าเกลือทะเลเห็นชาวบ้านที่นี่บอก
ลองชิมยัง
เขาบอกว่าให้ชิมได้ค่ะอยู่ตรงกระบุงอ่ะข้างบน
ดอกเกลือทำอีกกระทะหนึ่งกว่ามันจะขึ้น มาเป็นดอก
อ๋อเป็นดอก
ใช่
น้ำมันต้องเข้มข้นกว่าหรือ
ใช่ใช่เพราะว่าทำ เดี๋ยว
น่ะปะ
ไปดู พามาดูนะ คนอื่นจะมาให้ดู <laughs> เขาไม่ใช่เพราะเขา
ชิมแล้วนะเนี่ย
จะตัก นี่ เนี่ยนี่ที่จะทำอ่ะนี่มันจะเป็นดอกเนี่ยนี่นะดอกขึ้นอ่ะนี่เนี่ยเป็นดอกนี่
อ๋อก็คือ
มัน ใช่ใช่ใช่ไฟนะคะที่มันจะเป็น
อ๋อดอกยิบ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 เนี่ยนะพี่คะ
นี่ดอกใหญ่ๆเนี่ยมันจะยุบลงยุบลงยุบ
เนี่ย ยิบยิบเนี่ย
เพราะ
ลงยุบลง
อ๋อ
กรรมวิธีอะไร
ต้อง
นี่เป็นรูป
มันไม่
ทำวิธี
หัวใจเลย
ต่าง
ใช่แบบเนี้ย
อันนี้ร้อนไหมคะเนี่ย
ร้อนจ้ะ
อ๋อ
ร้อนต้องทำ
เราใช้ความร้อนเบา
ใช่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 ทั้ง3 คืน 4 วันก็จะได้วันนี้ได้นิดเดียวไม่ได้เยอะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปไว้ตรงนู้น
ไม่ใช่
ยังเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้เอาไว้ต่างหาก นี่อีกวิธีหนึ่ง
อ๋อ โอเค
นี่มันจะเป็นดอก
ๆ สมมุติว่าเราก็ตักขึ้นมาอย่างนี้ก็จะได้แค่นั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็แต่ละวันก็จะได้แค่ไหนเราก็ตักออกมานิดหน่อยแค่นั้น
ใช่ใช่เอาไว้มันพักให้มันเย็นก่อนนะคะถ้าร้อนทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าดอกเกลือเนี่ยมันร้อนดอกเกลือมันร้อนแล้วมันจะไม่เป็นดอกจ้ะเราต้องเอาใจเย็นกว่าจะได้มัน
ถ้าเปิดหน้าหนาวมันก็เย็นง่ายสิ
ไม่ใช่ ใช่เพราะว่าตัวนี้มันทำยาก ดูที่คืนหนึ่งแล้วเนี่ยได้แค่นี้เอง
ไม้นี่มัน
โอ้น้อยนะคะเนี่ย
มัน แล้ว
นั่นน่ะนะ
น้ำที่มาก็คือน้ำจากบ่อนั้นบ่อเดียวกันแต่ว่าเราใช้วิธีการใช้ไฟให้มันเบากว่า
ไฟ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ต้ม ใช่ใช่ใช่
อย่างนั้น
ใช่
อ๋อแล้วก็เลยใช้เวลานานกว่า
ใช้แล้วนานกว่าจะต้มได้กว่าจะเป็นดอกได้
นี่ใช่ไหมคะเขาที่
อันนี้ร้อนเหรอคะ
ใช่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 
เอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหม เอามาเสด็จน้ำ
คุณแม่อันนี้ร้อนใช่ปะ
ใช่ ร้อนอยู่จ้ะ
หนูโดนได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะมันร้อนอยู่จ้ะ <laughs> ร้อนจ้ะ
โดนไม่ ร้อนอยู่เหรอ จะลองชิม
มันร้อนไม่ใช่เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้ว ถ้าไปใส่ของหมักของดองได้ที่ว่าเราไม่ได้ผสมไอโอดีนจ้ะตัวนี้
ใช้ได้เลย
โอวัลตินนะ
งาคิดมอนอันนี้นะคะ 1 ช้อนชาเหรอคะ
จ้ะ จ้ะเราใส่โอวัลตินกาแฟได้
ใส่โอวัลตินกาแฟกินแล้วบำรุงดี
ชงกับข้าวเหนียวได้
ต้นมันเป็นยังไงอะคะอันนี้
โอ้ต้นมันเล็กค่ะ
หมูเข้าอะไรทอดอ่ะ
อันนี้ก่อน อันนี้นะเพราะว่าตัวนี้ใส่ยาใส่ สีไม่ได้เพราะว่าต้นมันอ่อน
อืม ถุงเท่าไหร่เหรอคะงาคิดม่อน
มีแต่50กับ100จ้ะ
จ้ะ
มะแขน
มะแข่นคืออะไรคะ
มะแขนที่พวกแกทอดหมูทอดนะแกงอะไรได้หมดแกงคั่วไก่แกงผักกาดแกงเนื้ออะไรได้หมดเลยจ้ะ
ใส่เล็กๆนะเหมือนพริกไทยอ่ะ เหมือนพริกไทยอ่ะ
ไหนลองกินสิข้าวเหนียวเป็นยังไง
ต้องคั่วจะหอมใช่ไหม
ข้าวเหนียวจิ้มเกลือเป็นไงบ้าง
อร่อย
เกลือผงถ่าน
เท่าไหร่คะ
นะครับเกลือผงถ่านนี้ก็ถ้ากระปุกใหญ่ก็120 บาทปุกเล็ก50 บาท
เกลือผงถ่านแล้วพวกขัดนะคะ
พวกปลาขัดตัว นี่ถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้ก็3 กระป๋อง100ถ้าเป็นไม้ก็101ถ้าเป็นแก้วก็101
เขาก็จะ
ท่อของใครของมันเข้าไปข้างใน มันจะมีที่เก็บ
ต่อท่อ
เราก็มาตักของใครของมันไป
อยู่ข้างใน ครับมันจะมีทางของใครของมันท่อของใครของมัน
เนี่ยถึงวันหมดอ่ะ
ทั้งวันทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืน
ต้มทั้งวันทั้งคืนเอา นี่ผมตกไปนี่เห็นไหม
ขอชิม
มีผมตกลงไป
อ๋อท่อ อือหือ เด็ดสละตี
นี่ มีผมตกลงไป
<laughs> มาชิม อ๋อ
เราชิมยังเมื่อกี้
ชิมแล้วหนูชิมแล้ว
ชิมรอบสอง
เอาชิมรอบสอง เค็ม อ๋ออันนี้พี่ก็มาตักเทใส่บ่อใครบ่อมันไป เก๋ไก่เก๋กูดพี่ยามาดึงมาเขาให้พี่ยามาดึงได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้เขาไม่ให้คนทั่วไป อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นชุดแช่เกลือนะคะ ก็จะมีขมิ้นไพลตะไคร้หอมนะคะมะกรูดค่ะ แล้วก็สมุนไพรอบแห้งรวมนะคะ เกลือจะช่วยดูดล้างสารพิษค่ะ แล้วก็สมุนไพรรวมพวกนี้จะช่วยในเรื่องการผ่อนคลายนะคะ
เหมือนต้มยำเลยค่ะ
ค่ะ
ได้เอาไปเสร็จแล้ว
อันนี้เกลือจากของที่บ่อใช่ไหมคะ
ค่ะ เกลือที่บ่อเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วน้ำให้เขาเขาจะไปต้มยำ
แล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ แล้วก็เอาส้นเท้าจุ่ม
ต้องส้นเท้าก่อน
ค่อยๆแตะสัมผัสอย่าเพิ่งจุ่มแช่นะคะค่ะ
ให้เกาะนี้ไว้ ทนไหวไหมการรอ
ค่ะ
คุณย่าเราแช่สปาเท้า
โอ้ยโอ้ยกระตุกหัวขึ้นกระตุกหัวขึ้น ปลาไปดิ้นอยู่ในน้ำร้อน
ปลาคุณย่านะคะ
ปลาห้าหัว
เพื่อนๆคะเราได้ feel กันมากเลย ขัดเนี่ยนะคะแบบ full option 45 นาทีนะคะ300แต่ถ้าเป็นแช่
ธรรมดา 30 นาท
แช่ธรรมดา 30 นาทีเท่าไหร่คะ200เราเต็ม
ี
max เพราะว่ากระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ
นมข้าวค่ะ นมข้าวก็จะช่วยในเรื่องผิวชุ่มชื้นนะคะ
เนี่ยนะ
ในนี้ก็จะมี ผสมน้ำผึ้งด้วยค่ะ เป็นน้ำผึ้งป่านะคะ
นมข้าวผสมน้ำผึ้งโอ้โหสวยกันใหญ่ละงานเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไหนมันไหว นี่มันปวด
ในการขับรถเดินทางบนถนนสวยงามจนถึงเย็น การได้เดินทางมาถึงบ้านสะปัน ก็เป็นอีกเป้าหมายที่วันนี้เราจะได้พักผ่อนกับรีสอร์ทสวยๆ ที่มีชื่อว่า เดอะ สะปัน ฟอเรส ที่มีรูปทรงเอกลักษณ์ โดยเป็นบ้านลักษณะที่เป็นเรือนกระจก สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้รอบด้าน และมีระเบียงนั่งเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ด้วย ที่เมื่อเห็นภาพแล้วก็ทำให้ตัดสินใจไม่ยากนักในการที่จะตัดสินใจจองในการพักของสถานที่แห่งนี้
คุณมาพักที่เดอะ สะปัน ฟอเรสก็จะได้วิวนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็หลังจากเดินทางนะคะ กันมาอาจจะเพลียๆกันนะคะ ก็นอนเล่นสักพักนึง เดี๋ยวเราจะออกไปที่ตรงสะพานที่ ข้ามแม่น้ำสะปันค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ยาเราเป็น backpacker คือมาแล้ว marker ต้องออกไปใหม่ <laughs> ล้อเล่นห้องย่าอยู่ห้องไหนชี้ซิ
ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย
ห้องเบอร์3 ห้องน้ำอยู่ในข้างล่างนะคะ
เหรอ
ต้องขึ้นบันไดแต่ห้องอ่ะเต็มไปด้วยแบบวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
การเดินทางของคนต่างวัยในสถานที่เดียวกันอาจง่ายและไม่ง่ายแตกต่างกันไป แต่ที่หัวใจปรารถนาคือธรรมชาติและอากาศที่บริสุทธิ์เหมือนกัน
จากด้านหลังนะคะจะเห็นรีสอร์ทที่กำลังเป็นที่นิยมด้านนู้นเนอะตรงนั้นก็เต็มมีแบบเป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็เป็นทำแบบเป็นฟางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยนะ
นะ
สวยมาก
นั่นก็เป็นรีสอร์ทที่นี่เริ่มเจริญมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าระบบนิเวศถ้าหากชุมชนเขา จัดการได้ดีก็จะไปได้สวยค่ะ ธุรกิจ โฮมสเตย์หรือว่าเป็นรีสอร์ทนะคะ
นี่ห
ก็หวังเป็นเช่นนั้นนะคะ
ลายสิบห้องใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าค่อนข้างขยับขยายแล้วก็ดูสิคะกำลังก่อสร้างขึ้นอีกมากมาย ควบคุมนิเวศให้ได้นะคะ
คนที่สะปันมีหัวใจในการรับผิดชอบธรรมชาติ เพราะที่นี่ถือเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำสายหลักแม่น้ำน่านค่ะ
แหล่ง
น้ำว้านะคะมาเป็นแบบหลายสายด้วยกัน
สวยดีอากาศเย็นสบายอยู่
แล้วก็ที่พักไฮไลท์ของที่สปันก็คือติดลำน้ำว้า สังเกตว่าที่พักไหนจะติดลำน้ำว้านะคะ จะแบบหมดก่อนเต็มก่อนนะคะ
นี่เขาก็วิทน้ำไปใช้กันเนาะเขาก็มาเอาต่อท่อดูดไป
ค่ะ เนี่ยเขาก็เนี่ยท่อ
จุดสวยๆตรงลำน้ำวานะคะ ก็จะมีรีสอร์ทเปิดใหม่ ซึ่งมีน้องหม้อด้วย ก็คือว่าลำน้ำวาเนี่ยนะคะ เป็นจุดรวมของความ เขียวขจีของที่นี่ เพราะลำน้ำวาเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่ การปศุสัตว์ และก็การทำการเกษตรของที่เนี่ยค่ะ พึ่งพาอาศัยอยู่เป็นประปาชาวบ้านค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์เขาก็จะมีก้อนหิน ที่จะอยู่ตามเป็นโขดหินอยู่ข้างซ้ายข้างขวา เพื่อว่าเวลาน้ำพัดผ่านค่ะ จะได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กของสายน้ำเป็นเสน่ห์ของที่สปันค่ะ แม่น้ำว้าค่ะ และด้านหน้านี่คืออุ่นไอมางที่เป็นที่ request และก็ต้องการของใครหลายๆคนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของสปัน
การเดินทางมาสปันครั้งแรกรู้สึกที่นี่สัมผัสถึงธรรมชาติ สายน้ำ สายหมอก และมิตรภาพของผู้คนที่น่ารักค่ะ
พี่ยาคะรู้สึกยังไงคะ เมื่อมาถึงที่นี่ครั้งแรก
อากาศก็สบายดีค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยแหล่งโอโซนชั้นดีต้องที่สปัน เห็นไหมคะเขามีป้ายเขียนสำหรับให้
Yes ชั้นดีจริงๆ อากาศดีมากเลยเนาะ อากาศคือเราสูดแล้วแบบ
แขกที่มาเยือน
บริสุทธิ์อะรู้สึกแบบอากาศบริสุทธิ์จริงๆ
ก็โอเค
ชั้นดีจริงๆ
สดชื่นดี
เนาะ ตอนนี้นะคะที่คุณย่ากำลังชี้อยู่คือต้น
ส้มโอ
ส้มโอที่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะที่นี่นะคะจะเป็นจุดที่ทุกคนปรารถนาอยากจะมาพักนะคะ แต่ว่าด้วยจำนวนห้องที่มีจำกัดเขาก็จะ เต็มตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าสมมติยังว่างอยู่ก็จะเป็นเดือนมีนาเมษาอะไรพวกนี้แล้วล่ะค่ะ ต้องติดตามมาพักให้ได้เลยนะคะ อุ่นไอมางค่ะ
ค่ะเมนูขันโตกของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำพริกไหมคะ
มีน้ำพริกกับผักนะคะ แล้วก็ไข่เจียว
โปรดติดตามภาคต่อที่ EP 15 และฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอสเธอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ